เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาวันที่ แปด มีนาคม ที่โครงการอนุรักษ์ฟื้นฟูแหล่งน้ำลำห้วยเม็ก บ้านโคกก่องหมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลหินตั้ง อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น นายจิณณวัตร สมออร กำนันตำบลบ้านหินตั้ง พร้อมด้วยนางยุภาพรแสนลา ผู้ใหญ่บ้านบ้านโคกก่อง พร้อมทั้งชาวบ้านกว่า ห้าสิบ คน ลงพื้นที่สำรวจดูฝายลำห้วยเม็ก ที่มีสภาพหักพัง จากอิทธิพลพายุโซนร้อนโพดุล นางยุภาพรผู้ใหญ่บ้านบ้านโคกก่องกล่าวว่า การที่กลุ่มชาวบ้านมาวันนี้ เพราะชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนจากการที่ฝายกั้นน้ำห้วยเม็กพังลงมา ตั้งแต่ปลายเดือนสิงหาคม เพราะว่าถนนเส้นนี้เป็นที่สัญจรไปมาของชาวบ้าน ถ้าจะเดินทางต้องอ้อมไปเป็นระยะกว่า สองถึงสาม กิโลเมตร ทำให้เสียค่าใช้จ่ายค่าน้ำมันเพิ่มขึ้น และที่สำคัญถนนเส้นนี้ยังเป็นถนนที่ใช้ในการขนถ่ายสินค้าทางการเกษตร โดยในที่ประชุมเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ได้มีการเสนอโครงการเข้าไปแล้ว ซึ่งตอนนี้ก็ผ่านงบประมาณแล้ว ในวงเงินก่อสร้าง สี่แสน บาท แต่ชาวบ้านบอกว่ามันช้า แล้วก็งบประมาณที่อบต.หินตั้งให้มาอาจจะน้อย ชาวบ้านกลัวจะไม่พอกับการสร้างที่ได้มาตรฐาน
ไอ้ฝายกั้นห้วยตรงนี้นะคะ เพราะว่าแต่ก่อนนี้เป็นเป็นเท่านี้เป็นที่สัญจรไปมาของชาวบ้าน แล้วก็เป็นถนนที่ขนถ่ายสินค้าทางการเกษตร แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นฝายกั้นน้ำสำหรับทำการเกษตรด้วยนะคะ ทางผู้นำก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ ทางอบตทางผู้นำหมู่บ้านก็ได้เสนอโครงการเข้าไปแล้ว แล้วก็ก็ผ่านแล้วก็มีงบประมาณจะมีงบประมาณเข้ามาแล้ว แต่ว่าชาวบ้าน ก็บอกว่ามันช้า แล้วก็งบประมาณที่อบตช่วยมันอาจจะน้อย มันไม่พอกับการที่จะสร้าง
ด้านนางสมจิตแก้วกัญญา ชาวบ้านหมู่ สิบเอ็ด กล่าวว่า เมื่อต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา มีพายุโซนร้อนโพดุลพัดผ่านทำให้เกิดฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง และส่งผลให้พื้นที่อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น เกิดน้ำท่วม ขณะเดียวกันกระแสน้ำที่เชี่ยวกรากได้กัดเซาะฝายห้วยเม็กพังชำรุดเสียหาย จึงอยากให้ทางผู้ที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการสร้างฝายให้แล้วเสร็จก่อนฤดูฝนที่จะมาถึง เพื่อที่จะได้กักเก็บน้ำไว้ใช้ในด้านการเกษตรต่อไป ธารวีกรัชดีถ่ายภาพ ขอนแก่นชาแนล รายงาน